ข่าวด่วนครับทุกคน ครูหมอนอิง เผยความรู้สึกเมื่อเห็นรูปนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านครูหมอนอิงนะครับก็ได้มีการโพสต์รูปนี้เลยครับ เป็นรูปที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนสวมชุดสีชมพูครับ แล้วก็ปล่อยผมยาวนั่นเอง ครูหมอนอิงเนี่ยได้เขียนข้อความนะครับเอาไว้บอกว่ารู้สึกเหมือนเคยเห็นน้องเมื่อนานมาแล้ว โดยเฉพาะรูปนี้นะครับ ทุกคนเชื่อในเรื่องของบุญสัมพันธ์ไหมครับ ต้องบอกว่าครูหมอนอิงกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย อุ้มอิมไม่เชื่อในเรื่องของความบังเอิญน่ะนะครับ อุ้มอิมคิดว่าความบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะครับ คิดว่าเขาทั้งคู่เนี่ยทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อุ้มอิมเห็นเล็งเห็นถึงอะไรหลาย ๆ อย่างเมื่อสองคนเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ต้องบอกว่าโอ้โหน้องนะครับก้าวเข้ามาอยู่ในจุดนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีครูหมอนอิงด้วยนะครับที่คอยดูแลนะครับคอยอบรมครูหมอนอิงก็เคยเป็นคุณครูมาก่อนครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนกับบอสโจเนี่ยเอาคุณครูมาอยู่ข้างๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของการวางตัวอะไรต่างๆนะครับ เชื่อว่าครูหมอนอิงเนี่ยช่วยแม่หน่อยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับครูหมอนอิงที่ได้มีการโพสต์รูปดังกล่าวเมื่อคืนนี้นะครับ แฟนๆเนี่ยก็แห่เข้าไปชื่นชมในความสวยงามนะของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ และที่สำคัญเลยอิมก็ได้ไปอ่านเห็นคอมเมนต์หลายหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะครับที่บอกว่าชาติที่แล้วเนี่ยนะครับน่าจะเป็นพี่น้องกันมาก่อน บางคนก็ไปคอมเมนต์แบบนี้ บางคนก็เชื่อในเรื่องของบุญสัมพันธ์กันครับทุกคนเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิงและก็ครูหมอนอิงนะครับ ต้องบอกว่าวันแรกเป็นยังไง ปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับคุณครูหมอนอิงเนาะก็ถือได้ว่าเป็นมีบุญสัมพันธ์กันอย่างที่บอกว่าคิดดีทำดีต่ออุ๋งอิงเนี่ยก็มีแต่เจริญก้าวหน้านั่นเองอย่างที่คุณครูหมอนอิงเคยบอกกับพวกเราเอาไว้ว่า ตั้งแต่รู้จักกับอุ๋งอิงเนี่ยเหมือนถูกเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกวันนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับอุ๋งอิงนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งแห่งโชคลาภเนาะแห่งความดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครูหมอนอิงทุกวันนี้เขามีเงินส่งไปเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ เมื่อก่อนเนาะเป็นทางคุณพ่อที่มีการผ่อนรถให้กับคุณครูหมอนอิง แต่ณปัจจุบันนี้ครูหมอนอิงเนี่ยได้มีการผ่อนรถให้กับคุณพ่อนะครับ เราก็ได้ติดตามครูหมอนอิงมาโดยตลอดครับทุกคนชีวิตเขาก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าความเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับครูหมอนอิงนะครับอ่ะเดี๋ยวอุ้มอิมนะครับจะไปอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตนะครับให้กับทุกคนได้ฟังเนาะอ่ะแฟนคลับก็บอกว่าเดจาวูนะครับพี่สาวน้องสาวนะครับสวยสง่างามมากค่ะรูปนี้นะครับลูกสาวแบ้น้อยคนนี้บ่ลืมบุญคุณครับนะครับความสวยสง่าความมีบุญสัมพันธ์กันนะครับ เพราะพี่หมอนอิงกับน้องอุ๋งอิงเคยเป็นพี่น้องกันแต่ชาติปางก่อนนะครับมีความรักความผูกพันในชาตินี้นะครับได้กลับกลายมาดูแลกันอีกหนึ่งครั้งนะครับพี่น้องดูแลกันไปนานๆนะคะอืมโหข้อความนี้คือได้ใจสุดๆนะครับไม่เชื่อในเรื่องของความบังเอิญค่ะนะบางคนก็บอกว่าเป็นศิลปินดังกลับชาติมาเกิดนะครับนี่นะครับทุกคนคืออ่ะ ก็เป็นเป็นความคิดเห็นนะครับเนาะ ดูไปดูมาคล้ายครูหมอนอิงเหมือนกันนะคะหน้าตานะครับเนาะ รักแบบไม่รู้ตัวรักแบบไม่มีเหตุผลคิดดีทำดีนะครับเชื่อคาถาอุ๋งอิงโอมเพียงนะครับพลังรักเฝ้าดูชื่นชมนะครับไม่หลับไม่นอนใครอยู่เคียงข้างอีหลาส่งผลร่ำรวยกับอีหลานะครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับมีบุญสัมพันธ์กันตั้งแต่ชาติปางก่อนพี่น้องคู่บุญจ้านะครับลูกสาวนะครับแม่แบบสวยจังนะครับอ่าอันนี้ก็คือแฟนคลับเนาะ ใช่ครับทุกคนอุ้มอิมคิดว่าไม่มีเหตุบังเอิญเนี่ยอย่างอุ้มอิมเหมือนกันที่ อุ้มอิมได้ไปทำข่าวน้องจะบอกว่าเป็นยุคแรกๆเป็นคนแรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับที่ได้เข้าไปทำข่าวอุ๋งอิงเนี่ยเข้าไปสัมภาษณ์น้องนะครับทุกคนก็ คนมาติดตามอุ้มอิมเป็นหมื่นเป็นแสนอุ้มอิมก็เชื่อว่าไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอนเนาะต้องเป็นบุญสัมพันธ์กับน้องนะครับแล้วเราก็ได้มารู้จักน้องได้มาคิดดีทำดีกับน้องแม้ไม่ได้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันก็ตามนะครับอุ้มอิมเชื่อว่าบุญสัมพันธ์แน่นอนครับไม่เชื่อในเรื่องคือ ความบังเอิญไม่มีอ่ะทุกคนอุ้มอิมคิดว่ามันไม่ได้บังเอิญแน่นอนอ่ะนะครับทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่ารักเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะรักแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่มีเงื่อนไขอย่างที่ทุกคนได้บอกกันกันไปอ่ะนะครับนะแล้วตอนนี้นะครับทางด้านอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงวันนี้เนี่ยน้องมีอยู่สองงานเลยนะครับทุกคนหากใครได้ติดตามเนาะวันนี้คู่พ่อลูกนะครับ เขามีสองงานเลยนะนะครับใครที่ ติดตามเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจได้นะครับทุกคนอ่ะแล้วก็เร็วๆนี้เนาะวันที่สิบเจ็ด นะครับวันที่สิบเจ็ดที่จะถึง นะครับก็จะมีทางด้านน้องนุ่นดำดงนะครับมารับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคิดว่าจะเป็นไวรัลอีกเช่นเคยครับทุกคนเนาะคิดว่านะครับคนเนี่ยโอ้โหน่าจะ เอาไปลงตอตอเต็มบ้านเต็มเมืองแน่นอนนะครับถ้าน้องอุ๋งอิงเนี่ย มาเจอกันกับน้องนุ่นดำดงอะนะครับเนาะ อ่ะก็ถือว่านะทุกคนทุกคนคิดเห็นว่ายังไงกับข้อความของคุณครูหมอนอิงเนี่ยนะครับแล้วอุ้มอิมก็เชื่อว่านะครับไม่มี เหตุบังเอิญแน่นอนนะครับทุกคน อุ้มอิมเชื่อว่าไม่มีเหตุบังเอิญแน่นอนนะครับที่ที่มันจะเกิดขึ้นน่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะสำหรับคุณครูหมอนอิงเนี่ยนะครับเราเชื่อเลยว่าชาติปางก่อนเนี่ยต้องเคยทำบุญนะครับกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาแบบ อย่างแน่นอนนะครับอุ้มอิมเชื่อแบบนั้นนะครับอืม นะครับก็เป็นกำลังใจให้ นะครับคุณครูหมอนอิงด้วยกันแล้วกันเนาะทำงานทุกวันอย่างล่าสุดอิมทำข่าวไปครูหมอนอิงเนี่ยนั่งคุยคนเดียวแล้วนะก็คือเขาแบบจำบทได้แล้วอ่ะของรำเรื่องต่อกรอ่ะก็เป็นโมเมนต์แบบ น่ารักน่ารักนะครับ นะครับแล้วก็อ่ะฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวอิมนะครับก็จะเอามุมน่ารักน่ารักของน้องมาให้ทุกคนได้ดูกันอย่างเมื่อวานเนี้ย นะครับ อย่างเมื่อวานเนี้ยนะครับที่อุ้มอิมนะครับได้มีการนำเสนออุ๋งอิงนั่งรถพ่อรุ่งเนาะโอ้โหคนเข้ามาดูเยอะมากเลยนะครับก็เป็นคนเนี่ยชอบดูทุกคนคนชอบดูอุ๋งอิงโมเมนต์ที่แบบ ธรรมดาบ้านๆนะครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็เมื่อคืนนี้อุ๋งอิงคือสวยสง่างามมากเราชอบลุคนี้นะเราชอบน้องทำผมแบบนี้เรารู้สึกว่าเรียบร้อยแล้วก็เหมาะสมกับอุ๋งอิงมากๆนะฝากไปถึงพี่แองจี้พี่แองจี้แต่งหน้าสวยทุกวันนะพี่พี่แองจี้เนี่ยเป็นคนที่แต่งหน้าสวยทุกวัน นะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าทำการบ้านตลอดเวลาเนาะ นะครับทำการบ้านอยู่ตลอดเวลาอืมนะครับ น่ารักสำหรับพี่แองจี้ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะ นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ